จิ้งจอกเฒ่า 8 ธันวาคม 2568 ใช้หุ้นใหญ่ดัน จิ้งจอกเฒ่า เห็นพฤติกรรมการลงทุน นักลงทุนบางกลุ่ม ใช้หุ้นใหญ่ที่มีสตอรี่ มีปัจจัยหนุน เป็นเครื่องมือ ดันดัชนีตลาด ให้ยืนเหนือ 1,270 จุด สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม 1-4 ธันวาคม ต่างชาติซื้อสุทธิ 3,631.62 ล้านบาท สอดคล้องค่าเงินบาทแข็งค่า รอบนี้ค่อย ค่อย ยืนฝ่าต้าน ทีละนิด ทีละนิด ไมเนอร์ โฮเทลเดินหน้าขยายฐาน ไมเนอร์ โฮเทลเดินหน้าขยายฐาน ปรับโฉมและปักหมุดโรงแรมใหม่ทั่วโลกในปี 2026 แผนการขยายเครือโรงแรมให้ครบกว่า 850 แห่งทั่วโลกภายในสิ้นปี 2027 มาสเตอร์ สไตล์ จำต้องปรับตัว มาสเตอร์ สไตล์ หรือ MASTER นับตั้งแต่เข้าตลาดหุ้น ก็ขยายตัวตามแผน แต่ด้วยสถานการณ์ก็ไม่ได้เอื้ออำนวย แถมการแข่งขันของธุรกิจก็รุนแรง นับจากนี้จำต้องปรับตัวแบบ 360 องศา หากทั้งองคาพยพทำได้เลือดหยุดไหล หมากเกมหุ้นของมาสเตอร์สไตล์ก็เปลี่ยนทิศทาง จิ้งจอกเฒ่า นั่งอ่านหนังสือมาสเตอร์ยุครุ่งเรือง บอกได้เลย มันเจ๋งว่าเจ้าของคนนี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com